ทีม ทีมพี่ชนเนี่ยจะต้องดูแลหมดเลย ทั้งขยะของพี่กุ้นด้วยถูกไหม แล้ววันอาทิตย์
ขอบคุณครับ ลูกค้ารอสักครู่นะครับ ขอเปลี่ยนไม่ใช่ขอเปลี่ยนขอเติมของแป๊บนึงฮะ
ของพี่คนเดียวคุ้มเลย
เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเลยบอกเอาคู่แจ็คกี้ก็ได้
ไปจิ้นกับใครมา
จิ้นกับแจ็คกี้แล้วกันค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เดี๋ยวเล่นเป็นเพื่อนรักกัน
แล้วที่ ที่ผมไปทำมายัง ทำมายัง นี่คืออะไร
เก้าอี้ใหม่ตัวหนึ่งเก้าอี้ใหม่ตัวหนึ่งแจ็คกี้เนี่ย
สิทธิวานัง ยังพันเตโสวาหังข้าพเจ้าทั้งหลายพร้อมทีมงานนักแสดงได้เลิกได้ใช้ บวงสรวงโอมพระพิฆเนศยะวะโตนังจะประสบความสำเร็จยะวะโตนังพันเตวะโตนังได้เลิกได้ใช้จุดเทียนถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายยะวะหังพันเตข้าพเจ้าชื่อ
ข้าพเจ้าชื่อนายณิธิภัทร์ เอื้อวัฒนสกุลบริษัทมาสเตอร์วันวีดีโอโปรดักชั่น ละครเรื่องมามี้ที่รักและรักได้หรือยัง
อุวะนังขอให้ประสบความสำเร็จ
จงรับรู้
และบันดาลให้ละคร
และบันดาล ให้ละคร
ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จ
อุวาปมังโสนัง
อุวาปมังโสนัง
พันเต
พันเต
สาธุ
ต่อกันนะครับ
โตวหังยังมหาราชานโมพุทธายะโอมเทวราชยะ กุรุมหาเทวะยังพันเตนามะเชิญมหาพเวทเทวยังยะ ได้เลิกได้ชัยตุธัมโมตนะกาโรอะยัมมทันตอยธัมโมตนะกาโรอะยัมมทันตอยธัมโมตนะกาโรอะยัมมทันตานมัสการนังยังยะกาโหตุโคนายังอริยสัจจังภิกขเววหัง ติโนเทวยังปตวา อภิรุณเทวยังโหตุโคนามะพระพุงคาภุมะเทวามายังพันเตปาโมขังสารทีนังยังปตวาเยสวาโต อุวาปมังท้าวกุเวทั้งสี่พระองค์จงประสิทธิท้าวสักกะยังตวงเทวยังอุปตวา ภุมมานังยังยะกาเทวาดาทั้งสี่ทิศจงประสิทธิณวันนี้ นมัสการเทพพระเจ้า โหตุโกนามะ ละครเรื่องมาวิรัตเทวานังอุวาปมังโหตุ บริษัทมันเตอร์วันเตอร์วันบริษัทโปรดักชั่นเทวายังอุปัตตวาเดชบารมีโสจักระมหาราชานโมพุทธายะละครเรื่องมามิรักเทวายังอุปัตตวาเดชบารมีโสจักระตุมหังโหตุโคนายังพันเตเดชบารมีโสจักระตุมหังโหตุโคนามะพันเตตุวาละครเรื่องตุวารักหรือยังเทวานังอุปัตตวันตานเทวายังอุปัตนาพร้อมนักแสดง ทุกท่านเทวายังอุปัตตวาเดชบารมีโสจั
เป็นวันดีนะครับฤกษ์ดีก็ขอบวงสรวงละคร สอง เรื่องเลยครับมามี้ที่รักกำลังจะ on air เร็วๆนี้แล้วก็รักได้หรือยังครับกำลังจะเปิดกล้องเร็วๆนี้ครับ
พูดถึงเรื่องกันมามี้ที่รักเป็นยังไง
ครับมามี้ที่รักก็จะเป็นละครครอบครัวโรแมนติกดราม่าค่อนข้างจะมีความดราม่าพอสมควรนะครับแต่ก็จะแฝงไปด้วยความสนุกเวลาที่แม่ๆอยู่ด้วยกันตบตีกันสนุกสนานฟาดฟันกันเนี่ยก็จะเป็นละครครอบครัวน่ารักน่ารักอบอุ่นครับ
เห็นว่าจะเป็นสามครอบครัวที่จะมีสามเรื่องราวแตกต่างกัน
ใช่ครับ
ต้องมีเหตุจะต้องมาแบบว่าร่วมมือกัน
ใช่ครับก็จริงๆก็จะเป็นเรื่องเหมือนว่าสามครอบครัวที่ต้องการให้ลูกของตัวเองเนี่ยเก่งที่สุดดีที่สุดเจ๋งที่สุดแต่ว่าในระหว่างทางเนี่ยก็คือจะมีการ ฟาดฟันกันแล้วก็จะมีการจัดให้ทุกคนเนี่ยมีความเชื่อมสัมพันธ์ ให้ทุกอย่างให้ทุกอย่างมันดีต่อกันครับแต่ว่าดันเกิดเหตุการณ์ที่ต้องไปเจอเหตุการณ์ฆาตกรรมก็เลยต้องสามคนสามครอบครัวเลยจะต้องร่วมมือกันเพื่อแก้ไขปัญหาครับ
ให้ให้พี่กี้เล่าของครอบครัวพี่กี้เป็นยังไง
ค่ะครอบครัวกี้ก็มีทั้ง part ที่แบบต่อสู้กับแม่ๆอีกทั้งสองคน แล้วก็ปัญหาเรื่องแบบความรักในในครอบครัวของเรากันเองค่ะ เพราะว่าเราเราเป็น single mom ลูกเรา
ยกมือค่ะยกมือยกมือ
ยกมือค่ะนี่น้องเอวาในเรื่องชื่อน้องเอวาค่ะ ก็เป็นเป็นกี้เป็น single mom ซึ่งก็จะมีปัญหาเรื่องครอบครัวกันค่ะ
ของพี่จอยล่ะคะบ้านพี่จอยเป็นไง
ก็คือบ้านจอยจะเป็นบ้านที่แบบ perfectionist นิดนึงคือแบบว่าปั้นเขามาตั้งแต่แบบเป็นไข่มาแบบดีที่สุดอะค่ะแต่ว่าบังเอิญว่าสาสามีไม่ใช่
สามีอยู่นี่สามีอยู่นี่
สามีค่ะดันไปรักผู้ชายคนอื่นค่ะ
ไม่ใช่รักผู้หญิงคนอื่นด้วย
อะไรนะคะ
ไม่ใช่รักผู้หญิงคนอื่นด้วย
ไม่รักผู้หญิงคนอื่นไม่รักผู้ชายคนอื่นค่ะครอบครัวเราก็เลยมีเรื่องมีราวค่ะ
ครับผม
ของบ้านพี่หญิงล่ะคะ
บ้านพี่หญิงผู้ชายรักเราค่ะ
โอ๊ย
อะไรอ่ะ
แต่แต่เพราะความรักเลยทำให้เขากดขี่ข่มเหงเราอยากให้เราเป็นแม่ที่ดีที่สุดในสายตาของเขาโดยที่เขาไม่ได้แคร์ความรู้สึกของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเหมือนคุณแม่ปลดแอกนิดนึงก็จะมีจุดที่ทำให้เราแบบหมดไม่ทนแล้วแล้วก็ลองเปลี่ยนตัวเองเป็นสิ่งที่ตัวเองอยากอยากจะเป็นจริงๆ
ทำงานกับน้องๆเป็นยังไง
สนุก
เสียงเสียง
น้องเก่งมากนะ
แต่น้องเก่งมาก
น้องเก่งจริง
มาก
ลูกใครเลิศสุดคะ
ลูก
เยี่ยมเยี่ยม
เออ
เรียกค่ะลูกค่ะ
คนเราต้องมีความมั่นใจ
เขาจะเป็นแบบแกนนำเด็กๆนิดนึง
แล้วฝั่งคุณพ่อล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับสนุกครับสนุกครับก็ได้ร่วมงานกับเด็กๆ แล้วก็ทุกๆคน ก็เราเหมือนครอบครัวจริงๆแหละก็เจอกันบ่อยๆก็สนิทกันขึ้นเรื่อยๆครับ
สนิทนะคะเราสนิทกัน
สสนิทกันอ้าว
ตอนนี้ดูไม่ค่อยดีเลย
อ่ะบ้านพี่เดียวล่ะคะพี่เดียวเป็นยังไงบ้าง
ครับก็เป็นค่อนข้างจะเครียดในบ้านนิดนึงเพราะเราเป็นคนที่ อะไรดูแลครอบครัวด้วยด้วยคำสั่งอำนาจเพราะว่าครอบครัวเราเป็น นายพลนายทหารมาโดยตลอดก็ถูกเลี้ยงแบบมีวินัยดังนั้นอะไรที่นอกเหนือหรือหลุดจากวินัยที่เราคิดไว้เนี่ย เราจะไม่ชอบเลยเราจะต่อว่าแต่โดยเฉพาะลูกเพราะว่าลูกเราเป็นลูกชายด้วยแล้วก็ ดันมีเพื่อนแบบเป็นน้องๆผู้หญิงอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ได้นะลูกต้องเข้มแข็งทำไมแม่ยังงู้นี่อะไรเงี้ยฮะก็เลยกดดันเขาครับผมจะเป็นสไตล์นี้ในเรื่อง
พี่นัทล่ะคะ
เอ่อบ้านผมจะเป็นแบบเด็กเก่งมากอะไรเงี้ยครับเด็กจะเหมือนเป็นผู้นำ พ่อกับแม่มากกว่าเออเราเราจะเป็นพ่อที่ใจดีแล้วลูกก็จะรักเรา มันก็เลยจะทำให้คุณแม่เขาบางทีแบบเอ๊ะตกลงลูกรักเขาบ้างไหม
แบบว่ามีรักมือที่สามอะไรเข้ามาด้วย
จริงจริงๆเขามาก่อนนะจริงๆเขามาก่อนจะไปว่าเขาไม่ได้นะ
ดูดิ
แม่หญิงคือมือที่สามเหรอ
ไม่ไม่
นี่คือบังคับเขาแต่งงานค่ะเราอยากได้เขาเราก็ชวนเขาแต่งงานเลย
เออ
ต้องไปติดตามในละคร
ต้องไปติดตาม
พี่บอมล่ะคะพี่บอมเป็นยังไงเรื่อง
ใช่ค่ะ
ครับ
พี่บอมเป็นยังไงเรื่อง
พี่บอมเป็นไงครับ
พี่บอม
พี่บอมเป็นไงครับตัว character character
ไม่ใช่
อ๋อ
ในเรื่องในเรื่อง
อ๋อในเรื่องละครเป็นเป็นเป็นเชฟครับเป็นเชฟก็เข้ามามีส่วนร่วมกับครอบครัวทั้งสามครอบครัวเลย
เขามาจีบเราไงเขามาจีบเรา
อ๋อ
เรา spoil ได้เหรอ
แต่เขาเป็นอะไรที่แบบว่า key เลยค่ะ
key อะไรคะ
key ของเรื่อง
key หรือ
เขาเป็น
อย่าเติมอย่าเติมสถานที่
เขาเป็นแบบ เขาเป็นกุญแจที่แบบสำคัญมากที่ทำให้เกิดเรื่องราว
ใช่
ดูมีประโยชน์ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อ่ะโอเคฟังอีกเรื่องหนึ่งค่ะ รักได้หรือยังค่ะ
ครับก็รักได้หรือยังก็กำลังจะเปิดกล้องเร็วๆนี้ครับ เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวโรแมนติกดราม่าเลยนะครับแต่ก็มีความ comedy ด้วยสนุกสนานแน่นอน แล้วก็ได้ฟาดฟันกันแน่ๆครับทั้งครอบครัวแล้วก็ทุกนักแสดงเลยครับ
อ่ะน้ำตาลเป็นยังไงคะว่าเป็นเรื่องนี้รับบทเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
ค่ะ ก็เป็นบทบาทที่ไม่เคยเล่นมาก่อนก็ก็ดีใจค่ะ แล้วก็มีลูกเจ็ดขวบด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าอ่านเรื่องจบแล้วน่ารักมากค่ะ
เป็นไงต้องไปศึกษากันเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
ที่จริงเรานัดเวิร์กช็อปกันนะคะ แต่ว่าก็ยังยังไม่ได้เข้าแบบเข้าไปเวิร์กช็อปกันจริงๆจังๆอะไรเงี้ย แต่เท่าที่อ่านบทเราก็รู้สึกว่าสนุกดีเรารู้สึกว่ามันมันเข้ากับยุคสมัยนี้ที่โอเค ปัจจุบันมีแม่เลี้ยงเดี่ยวมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทุกคนเลือกที่จะมาแบบต่อสู้ในความที่เรารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมอะไรเงี้ย
ของพี่มาล่ะคะเรื่องนี้เป็นยังไง
ครับเอ่ออ่านบทไปสนุกมากครับ สนุกมากแล้วก็เอ่อมีความกุ๊กกิ๊กอ่านแล้วก็ขำตามจอยไปสนุกขึ้นเรื่อยๆ แต่ละตอนอะไรเงี้ยก็เมื่อกี้ก็เจอกันแล้วก็คุยกันว่าเออบทสนุกมากๆอืมก็เป็น character เป็นเหมือนนักธุรกิจหนุ่มที่กลับมา มาเจอคนที่อายุเยอะ
โอ้ยแม่
เอาเอาเอาโอเคได้ได้เดี๋ยวถือให้
มาเจอสาวที่อายุเยอะกว่าแต่เราแบบเออเหมือนได้รับได้รับความรักแบบรู้สึกว่าเขาอบอุ่นมอบความอบอุ่นให้กับเราอะไรเงี้ยครับอืม
แก่นแก่นของเรื่องมันจะอยู่ตรงไหนคะพี่เอิญ
แก่นของเรื่องจะเป็นเรื่องของความรักเลยครับ ความรักก็คือตามคอนเซปต์ของชื่อเรื่องเลยรักได้หรือยัง เพราะว่าอย่างตัวของน้ำตาลเนี่ยก็คือเหมือนผ่านประสบการณ์ทางด้านความรักที่ไม่ดีมา ครั้งนี้จะยอมเปิดใจอีกครั้งไหมมันก็คือตามคอนเซปต์ของเรื่องนะครับว่ารักได้หรือยังครับ
เปิดกล้องเมื่อไหร่
ครับเปิดกล้องเดือนนี้ครับพฤษภาครับ
จะจะสนุกอีกเรื่องหนึ่งแน่นอน
ใช่ครับ ก็ฝากรอติดตามด้วยนะครับ
ฝากทั้งสองเรื่องเลยค่ะ
ครับก็ฝากติดตามละครทั้งสองเรื่องด้วยนะครับหมามี้ที่รักกำลังจะ on air วันที่ หก พฤษภานี้แหละครับวันศุกร์นะครับ แล้วก็รักได้หรือยังกำลังจะเปิดกล้องเร็วๆนี้ก็น่าจะได้ติดตามกันภายในปลายปีไม่ก็ต้นปีหน้าครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันจะลงใช้พี่เอิญ
จะไม่ได้แล้วได้ทีแล้วเสียงเสียงเรา
อยากอยากได้อะไรอยากกินอะไรอยากกินอะไร ก็เล่นเป็นค่ะก็เอ่อมีครอบครัวไวเหมือนเรียนจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีลูกเลยค่ะใช่แล้วก็พออายุสามสิบก็มีปัญหาชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนชีวิตคู่ไปไม่รอดเราก็เลยตัดสินใจโอเคไม่เป็นไรในเมื่อเขามีคนอื่นเราก็พาลูกออกมาดีกว่า ก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นเหมือนคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ที่จะต้องเข้มแข็งแล้วก็พาลูกฝ่าฟันปัญหาทุกอย่างไปให้ได้ ฟังดูเหมือนจะดราม่าแต่ที่จริงแล้วในเรื่องอ่ะมันมีความ comedy น่ารักน่ารักเยอะมาก ทั้งกับน้องมาร์ชด้วยอะไรด้วย
ชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ของขวัญค่ะรับบทเป็นลูกของพี่น้ำตาลค่ะ
เออของ
ต้องต้องแบบว่าแบบหาละลายเขาเรียกทลายกำแพงกับน้องยังไงบ้างให้มีความเป็นแม่ลูก
คือเอ่อที่จริงแล้วอาจจะต้องไปเวิร์กช็อปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่สนิทกันไวเนี่ยเพราะว่าวันอะไรนะคะ เราไปทำไมนะ fitting ด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าไป fitting ด้วยกันแล้วก็คือต้องไปบิวให้น้องทำตาโตๆโอเคแม่ตาโตแบบลูกต้องตาโตด้วย
ไหนทำไงคะทำไง
ตาโตยังไงนะ ใช่ค่ะ
เออแบบมีเขาเรียกว่าต้องแบบเอามีอะไรมาล่อน้องอะไรไหมคะตอนนี้
ไม่มีเลยน้องน่ารักค่ะ แล้วก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะเด็กเดี๋ยวนี้เก่งเก่งทุกอย่างเลยแบบบอกให้ทำอะไรก็ทำได้ดราม่าก็ทำได้ดีมาก แล้วก็คือก็ต้องพยายามสนิทกับเขาให้เยอะๆ เพราะในเรื่องคือมันเหมือนเขาเป็นทั้งชีวิตของเราเลย แล้วก็เราก็ไม่มีประสบการณ์มาเทียบเคียง ไม่เคยมีลูกมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องแบบโอเคอาศัยการสนิทกับเขาให้มากๆ เราจะได้แบบรู้สึกผูกพันกัน
เป็นไงคะพี่น้ำตาลดีไหมคะ
ดีค่ะ
พี่น้ำตาลสอนอะไรบ้างคะ
ไม่สอน
ลูกเมื่อกี้น้ำตาลทำอะไรให้ กินอะไร
กินลำไยแกะลำไย
เออดีมาก
สนุกไหมคะเล่นละครสนุกไหมคะ
ยังไม่ได้ถ่าย
เอาไม่ตอนตอนไป fitting ตอนไป
ตอนไป fitting สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ไปเวิร์กช็อปเป็นไงคะ
ยังไม่ได้เบิร์กเลย
ยังไม่ได้
ใช่ยังค่ะ เดี๋ยวไป
ตื่นเต้นไหมคะต้องเตรียมตัวยังไงไหมคะต้องทำการบ้านไหมคะ
คุณพ่อชื่ออะไรนะคะ พี่เพชรใช่ไหมพี่เพชรเป็นคุณพ่อ เขาก็ต้องเลือกลูกมาให้ match กับพ่อแม่หน่อย
อ่ะฝากแล้วก็เรื่องนี้หน่อย
ค่ะ ก็ฝากละครเรื่องรักได้หรือยังด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งที่ที่ตาลเองก็ไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อนนะคะแล้วก็เชื่อว่าละครเรื่องนี้จะต้องสร้างสีสันแล้วก็สร้างความสุขให้กับทุกคน แล้วก็เป็นละครครอบครัวอีกละครหนึ่งที่สามารถดูได้กันดูได้ด้วยกันพร้อมทั้งครอบครัวด้วยค่ะ ก็ฝากด้วยค่ะรักได้หรือยัง
ฝากละครหน่อยค่ะ
ฝากละครหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะรักได้หรือยังด้วยนะคะ
เออ
โอเคมา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
bye bye เลย bye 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 เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวน้ำตาลอยู่
โอเคมา
ของขวัญตัวเล็กลงก่อนนะ
เออ
ไป